ครับวันนี้ก็จะมาเล่น ULTRAMAN ต่อกันนะ ซึ่งผมผ่านบอลตันแล้วนะ เล่นเมื่อกี้ จะผ่านได้เฮสัตว์เลยแถมมันเริ่มใหม่ด้วยเล่นไปตั้งไกลแล้ว นะรีนะขอรีแป๊บนึงนะ ก็มาเจอกันแล้วนะ ประหลาดตัวนี้ก็คือสัตว์ประหลาดไฟฟ้าล่องหนได้จำได้เคยดูอยู่ ก็ลองพิมพ์ดู เนสล็อกล็อกไม่ใช่ละ นั่นสัตว์ประหลาดเน็ตล็อกไอ้บ้า ผมคือไอ้ตัวนะ นี่ ไอ้ตั้ม แหลกมากถ่ายคลิปไปด้วยเล่นด้วยมันแหลกสุดๆ ไม่เสี่ยมปุ้มปุ้ม เดี๋ยวเราของแล้วไม่ยิง โอ้ ไม่แพ้อีกแล้ว ด่านนี้คงต้องเล่น ในคราบนี้ก็ต้องคงเล่นแค่ตัวเดียว คืออุลตร้าแมนคือตัวเฮี้ยนี่เดียว กดสตาร์ทถึงจะข้ามได้นะถ้าคนเล่นไปนะ โอเค ผมไม่ชอบสลับที่มีหางนะมันชอบใช้หางฟาดเราเห็นไหม แล้วมันลดเยอะด้วยเกมเนี้ยประหลาดตีเยอะของอุลตร้าแมนอีกไอสัตว์ อุลตร้าสเปซปิง คุย ไม่เลยคุยสัตว์ จะดูแลลาวไปก่อนแล้วค่อยตีนะ เนี่ยไม่ชอบปุ่มพวกนี้มันมา รำคาญมากเลยพวกนี้มันกดผิดเร็ว กดยิงสเปเซียมกลายเป็นยิงกลายเป็นโล่ป้องกันไอ้ห่า เอ้าบ้านพ่อสิทำไมตามันเป็นเสียงได้ไอ้ควาย พ่อตายสัตว์ เห็นไหมมันขี้โกง โอ้ยแม่งเกมนี้ขี้โกงชิบหายเกลียดเกมนี้ชิบหาย ขี้โกงทุกครั้งเล่นสัตว์ประหลาดทุกตัวขี้โกงสุดๆบ้านพ่อสเปเซียม ต้องสบายบ้านพ่อถึงจะสเปเซียมได้ หรือเบมตาเรากินอย่างเดียว เห็นไหมไม่ตีนะ ไอคนสร้างอันนี้มันก็บ้าแล้วดูดิกดก็กดไม่ได้ อ้าวมาห้องดิ กูยังทำไม่ได้เลยอย่างนั้น เห็นไหม เห็นไหม มีสิทธิ์ชนะครับวันนี้มีสิทธิ์ชนะ แก้วชนะเย้ เย้ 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 เย้เจ้าชนะแล้วเว้ย เย็นแม่ง สุดยอด ต่อไปก็น่าจะเป็น แอดเลอร์แอดเลอร์แอดเลอร์ต่อไปแอดเลอร์ ต่อไปก็คือแอดเลอร์นั่นเอง ULTRAMAN โนอา แอดเลอร์ แอดเลอร์สูง 40 เมตรน้ำหนัก 20,000 ตันวัดตกหนักเหมือนกันนะ อุลตร้าแมนออกมาแล้ว มันไม่คำทำเบอร์วะ นี่ โอ้ชิ นี่ไม่มีสมาธิเล่น นี่มีทีนะเว้ยเล่นบ่อยเว้ยเล่นบ่อย ไม่เซียน ย่อเอาเฮ้ยสัก เดี๋ยวนี้เลือดเอ็นเริ่มจะเพิ่มขึ้นเห็นนะครับสีเหลืองเต็มเลย แล้วนี่ก็จะมีนี่ คนของหน่วยวิทยา หัวหน้าครับเอา โยนใส่หัวเอ็ดเลอร์ทำให้เอ็ดเลอร์ระเบิด จมหายไปในดินแล้วก็ตายไป ต้นไม้ของเราก็โอ้ยมีความสุขจูชนะแล้ว กูบิน 47% โอเค ยังไม่เคยเต็มร้อยที อุ้ยได้คิงมาแล้ว เป็นขวัญใจของสัตว์ประหลาดของ ผู้คน ได้คิงคือสัตว์ที่แข็งแกร่ง ดูดิโยนหินอย่างได้เบาๆสบายๆ เลด มันเขียนเลดครับเลดมันเป็นสีเลดตรงไหนครับ เลดคิง สูง 45 เมตรน้ำหนัก 20,000 ตัน ฮะ เนี่ยผมเกลียดท่านี้มากเลย ท่าหัวพุ่งชนของเด็กคิงนี่ ไม่รู้มันอะไรทำอะไรไม่ได้เลย เอื้อ หนูเยอะยิงมาเลย เนี่ยรูปโป่งของอะไรเขาเรียกว่าพิกมอน ลูกโป่งมายาของพิกมอน PI เนี่ยมันแข็งแกร่งเกินสำหรับเรา สู้ไม่ได้ อุลตร้าแมน รัดเลย โทนี่สตาร์ค มาอีกแล้ว ยิงมาเลย เบื่อสุดๆ คุย ขอยอม ไอขอยอมให้ความกากของไอ แม่งโกงชิบเป๋ง จัดเลย แม่งโหดชิบหายตัวนี้ โอเค เอาไหม ไม่จบ ประหลาดกะ บอกเลย นั่นคือตัวมันแพ้ แพ้ไปสี่กว่ารอบ แพ้มาแล้ว 10 กว่ารอบ แมนไม่เคยแพ้ แม่งกดไม่ไป คุณแม่ง ตาย ยอมแพ้ครับ ยอมแพ้ ยอมแพ้ ก็จบไปอีกคลิป ฆ่าได้สองตัว จบ บ๊ายบาย ฆ่าได้แค่สองตัวนะวันนี้ จบนะ